สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันในวันเสาร์วันเสาร์เราสนุก วันเสาร์เราสนุกเราจะไม่ทุกข์ในวันเสาร์โอเคไหมคะ แต่เพลงแรกผมเลือกมาเนี่ยเป็นเพลงอกหัก อกหักรักคุดถูกเมินเป็นเพลงตัดพ้อเชิงต่อว่าแต่ก็เพราะรักเขา คือเพลงอกหักเนี่ยมันจะร้องไม่ได้เลยนะถ้าเกิดว่าเราไม่มีฟีลลิ่งประมาณรักเขา สโลแกนห้องเรานะครับท่านใดที่ร้องได้ก็ขอให้ร้องร้องนำ JC และเพื่อนๆไปก่อนเลยแต่อย่านำดนตรี ท่านใดที่ร้องไม่ได้มาอยู่รวมกับ JC ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราตามเพื่อนที่ร้องได้ไปติดๆโอเคเนาะ ใครร้องได้ทั้งเพลงร้องเลยนะครับใครร้องไม่ได้ทั้งเพลงผมขอท่อนฮุกนะเหมือนเดิมนะฮะ intro มาน่าจะคุ้นๆกันแหละยุค 90 น่าจะร้องได้กันหลายคนนะครับเพลงนี้ถ่านไฟเก่าของพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตครับผม รู้ ก่อนมีฉันนั้นเธอมีใคร และเขาสำคัญเท่าไร ก่อนที่เขาจากไปทิ้งเธอ ฉัน ก็คือคนที่มีแค่ใจ ที่รับเธอได้เสมอ ถึงรู้ว่าเธอไม่เคยลืม ตลอดเวลา เหมือนเธอรออะไร บางอย่าง แต่ก็ยอมเพราะหวังสักวันชนะหัวใจ ของเธอ แล้วสิ่งที่ฉันนั้นเคยหวาดกลัว ไม่ขอให้มันเป็นจริง สิ่งที่ทำให้เธอไว้ วัน เขา กลับเข้ามาให้เธอเห็นใจ และขอให้เธออภัย และฉันต้องทำอย่างไร เธอบอกกับฉัน ไม่ต้องกลัวไม่มีอะไร แต่อยู่กับฉัน แค่เพียงกายแต่ไร้หัวใจ เพราะว่าเธอ และเขา ถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวัน หรือฟื้น แล้วคนมาทีหลังต้องทน ต้องฝืนอย่างฉันคนนี้ เธอต้องบอกวิธีให้ทำ ใจ ตลอดเวลา เหมือนเธอรออะไร บางอย่าง แต่ที่ยอม เพราะฉันก็อยากชนะใจ เธอบอกกับฉัน ไม่ต้องกลัวไม่มีอะไร แต่อยู่กับฉัน แค่เพียงกายแต่ไร้หัวใจ เพราะว่าเธอ และเขา ถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวัน รื้อฟื้น แล้วคนมาทีหลังต้องทน ต้องฝืนอย่างฉันคนนี้ เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ เพราะว่าเธอและเขา ถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวัน รื้อฟื้น แล้วคนมาทีหลังต้องทน ต้องฝืนอย่างฉันคนนี้ เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ เมื่อถ่านไฟเก่าของเธอยังมีไฟ อย่าได้ปล่อยฉันตายในกองไฟ กว่าจะจบของพี่เบิร์ดก็จบช้าด้วย เพลงนี้เป็นเพลงที่ ฮอตฮิตติดลมบนทุกวันนี้หลายร้านที่จะเป็นนั่งชิลดื่มหรือว่าร้านนั่งเล่นนั่งคุยนั่งอะไรก็ตามร้านกาแฟอะไรก็ยังเปิดอยู่นะครับ เป็นเพลงที่สะท้อนความรู้สึกของคนคนหนึ่งนะครับการที่เราเข้าไปอยู่ในความรักกับใครสักคนเนี่ยเราไม่มีโอกาสรู้เลยว่าเขาลืมคนเก่าแล้วหรือยัง แล้วถ้าเขาไม่ลืมเราอยู่ยังไง ถ้าเขาไม่ลืมเราจะแบบสู้กับความรักนี้ไปได้มากมายแค่ไหนสิ่งเดียวที่ตอบว่าเราสู้กับความรักนั้นไม่ได้ก็คือคำว่ารักเขา ถ้ารักเขาเขาไม่ลืมก็รอเขา รอเขาจนกว่าเขาจะลืมเพราะอะไร ก็รักเขา คำว่ารักเขาเนี่ยทำให้เน่ามาหลายรายแล้วเชื่อผมอะ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีความรักที่สดใสสมบูรณ์สวยงามนะครับ มันไม่แปลกที่ใครจะเคยมีความรักมาก่อนที่จะมาเจอหน้าเรา นั่นแปลว่าเราเลือกคนที่เขารักเป็น ถ้าคุณเจอคนไม่เคยมีแฟนมาก่อนเลย ไม่เคยมีอะไรมาก่อนเลย ไม่เคยมีความสัมพันธ์มาก่อนเลย เขารักใครไม่เป็น แต่ถ้าเราเจอคนที่มีความรักมาก่อน มีคนรักมาก่อน เขารักเป็นและเชื่อเถอะครับว่าเราเองก็เคยมีคนรักและความรักมาก่อนเหมือนกันนั่นแหละ ในเมื่อคนสองคนที่เคยมีประสบการณ์ความรักมาเจอกันเนี่ย สิ่งที่มันจะตอบโจทย์ได้ดีที่สุดก็คือ เราจะทำความรักครั้งนี้พัฒนาให้ดีสมบูรณ์และมีความสุขระยะยาว ยั่งยืนด้วยกันถาวรตลอดไปยังไง อย่ามัวให้สิ่งที่เป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีหรือว่าด้านลบของความรักมาทำลายความรักปัจจุบันที่ดีและสวยงามของคุณ ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่มีความรักในปัจจุบันนี้ทุกคนขอให้พบความรักที่มั่นคง ยั่งยืนถาวร และมีความสุขระยะยาวด้วยกันทุกผู้ทุกตัวคนด้วยนะครับ อวยพรความรักไม่ค่อยจะเป็นเลยผมนี่เป็นคนยังไงเนี่ย ผมจะพูดกับเพื่อนๆเรื่องความรักนี่ผมไม่ค่อยจะเก่งเป็นไม่ค่อยจะเก่งโอ้ผิดอีกละ ถ้าถูกไม่ใช่ JC นะครับเอาล่ะเรามาขอบคุณเพื่อนกันดีกว่า ขอบคุณนะครับท่านผู้มีอุปการะคุณที่ให้ทิปหน้าช่องนะครับตรงเลขที่บัญชีนะครับที่ตรงอยู่ใต้ชื่อช่องผมนะครับขอบคุณทิปจากทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมากค่ะ ขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับในการกดไลค์กดให้ปุ่มยกนิ้วเป็นสีดำกดเบาๆ1ครั้งเท่านั้นพอนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่แชร์เพลงชอบเพลงนี้แชร์เพลงนี้ชอบเพลงไหนแชร์ได้ทุกเพลงนะครับขอบคุณการแชร์ช่องบอกช่องบอกต่อ ชักเชิญชวนเพื่อนที่ท่านรู้จักให้มาติดตามสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับผู้ชายนักร้องต่างจังหวัดตัวเล็กๆน่าสงสารน่าสงสารเอ็นดูเมตตาผมด้วยครับในก้าวแรกแล้วผมจะประสบความสำเร็จให้คุณดูครับผมสัญญา ขอขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วไม่เลิกติดตามไม่ห่างหายไม่ปล่อยมือไม่หนีจากกันไปไหนนะครับและขอขอบคุณยอดผู้ติดตามใหม่ทุกท่านที่เข้ามาติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณทั้งผู้ที่อยู่กันมาตั้งแต่วันแรกๆติดตามกันมาตั้งแต่วันแรกๆจนถึงวันนี้และยินดีต้อนรับผู้ติดตามใหม่ทุกท่านและขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณในทุกอุปการะคุณที่ทุกท่านมีให้กับผมมาด้วยหัวใจของท่านขอบคุณด้วยหัวใจของนักร้องตัวเล็กๆบ้านนอกบ้านนอกต่างจังหวัดคนนี้เมตตาเอ็นดูและให้การสนับสนุนผมนะครับแล้วก้าวเดินไปด้วยกันอย่าเลิกติดตามอย่าปล่อยมือหายไปจากกันนะครับขอบคุณทุกท่านในทุกการอุปการะคุณของท่านด้วยครับขอบคุณมากครับ ฝากเพลงนี้เป็นความสุขเป็นจุดตั้งต้นความรักที่ดีนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันกับเพลงถัดไปนะครับ See you นะ See you for the next song บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันครับ